สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่ฮักทุกคนนะคะ มื้อนี้เราก็กลับมาพ้อกันคือเก่าจ้ะมื้อนี้ หลังจากเราบ่ได้พ้อกันก็สองสามมื้อเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเลาะหาอีหลอกคือเก่าแหละจ้ะมื้อนี้ก็ได้ หมานบ่หมานก็มาตามลุ้นกันไปนำกันเบิ่งเนาะจ้ะ แดดก็แดด แดดพี่น้อง ฝนก็ยังบ่ตกเนาะจ้ะ ผู้ร่วมเดินทางกับผู้เก่าผู้เดิมเลยจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานมื้อเนี่ย ไปเบิ่งก่อน
ลุ้นนำกันไปยาวๆเลยจ้ะพี่น้อง เลยจ้ะ
มา
หมานหน่อยหมานหลายก็ลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะ บรรยากาศหลังจากฝนมาตกก็แห้งก็แล้งสิเลยจ้ะพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มสิเหี่ยว กับเพิ่นว่าสิมีพายุเลยจ้ะมื้อนี้ แต่ก็สิเป็นแบบใดก็บ่รู้เนาะจ้ะ สิตกให้บ่ พอแล้วค่ะพี่น้อง นั่นลำหนึ่ง เดี๋ยวจะข้างย่างขึ้นมาเนาะ ไปเอากันจ้ะพี่น้อง เก็บนำกันเลยเฮา พอบ่าวเขตเพิ่นก็สิไปทางหนึ่งเนาะจ้ะ เฮาก็มาทางหนึ่ง เพิ่นสิย่างไปพ้อกันอยู่เทิงพุ้นละจ้ะ งามพี่น้อง พ้ออีกแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็หม่องนี้ไฟบ่ไหม้เนาะ โอ้ย ลำยังยาวเลยจ้ะพี่น้อง สามลำแล้วจ้ะ อีกแล้วจ้ะพี่น้อง พอบ่าวเขตก็อยู่ฝั่งแก่ทั้งพุ้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราดึงเอานี่ก่อน พ้ออีกแล้วจ้ะ อีกแล้วนะจ้ะ ที่พุ้นอีกสองลำ เดี๋ยวเอาต้นนี้ก่อน ที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สี่ แล้วก็ต้นที่ห้าจ้ะพี่น้อง สองลำเลยจ้ะ ตกหมวกอีกแล้วหม่องเนี่ย
โอ้ย แม่นอีหลีจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ ป๊าด
ยางงาม ยางยาว อ่อนอีหลีจ้ะ
สีเขียวอ่อนอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ลางคนก็ว่า ผู้ไทยทำนั่งอยู่หม่องเก่าเนาะ ฉันให้ผัวไปเก็บฉัน <laughs> บ่แม่นดอกจ้ะ
อ๋อ พี่น้องเอ้ย
ย่างไปนำกันนี่แหละจ้ะ แต่ว่าก็อยากไปเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งมุมเนาะ
ได้ฮอดหัวบาดนะ
นี่แหละจ้ะ เนี่ยการขยายพันธุ์นะ เอาหัวนี่แหละจ้ะไปปลูก ดินมันอ่อนก็สิขึ้นมานำเนาะจ้ะ แต่ก็บ่เบิดดอก ปีหน้าก็ได้อีกอยู่ เพราะมันขาด
กว่า
เนี่ย ปีหน้าก็เกิดอีกเด้อ หม่องมันขาดไว้นะจ้ะ สี่ลำบ่ หม่อง หอมพี่น้อง ย่างเข้ามาดงตอนนี้มันกำลังบานเนาะ ส่งกลิ่นหอมเลยจ้ะ
พูดอะพี่น้องเอ้ย
พุ้นอีก พุ้นอีกต้นหนึ่งอยู่เด้อ
ไหน โอ้พี่
ดินเขาอยู่พี่น้อง ดึงมาเลย
โอ้ยว่ะ
อ่อนดีเนาะ
อ่อนแท้ๆเลย อีกต้นหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้อง
แม่นแล้วมาเอาพี่อีก
ใช่ปะ
นี่
โอ้ พูดอีกต้นหนึ่ง
เนี่ย เดี๋ยวเอาต้นนี้ก่อน โอ้ นี่แหละ เห็นบ่พี่น้อง สีคือต้นไม้นี่เด้
เดี๋ยวพี่น้อง อ่อนอีหลีอยู่ โอ้ อีกสองต้น
ยาวๆเลยเห็นบ่
ว้า เห็นดอกอยู่ สาม สี่ ห้าต้นน่ะ จุ่มเดียว
เก็บเลย เก็บเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ต้นสางๆก็ได้นะ ก็ได้อยู่ ดึงขึ้นมากันยาว อีกสอง แต่ต้นน้อยๆนี่เลย
นั่นดิ
โอ้ย
น้ำ
น้ำเกาะหัวนะพี่น้องเอ้ย
ไปอีก
โอ้ยดีงามหมด
ไปอีกก่อน
นะ
นั่นดิ น่ะ
โอ้ <laughs> โอ้พี่น้องบ่เห็น นี่ใส่ตัวเขียวเนี่ย
พี่น้อง สาม รออยู่โน่นเก่าเขานี่แหละ วนๆอยู่นี่แหละจ้ะ การหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง
โอ้โหดอกนี่
หากินตามฤดูกาล ช่วงนี้ก็สิเป็นอีลอกแล้วจ้ะออกอีลอกดอกกระเจียว
เอาต้นดีป่ะ
สิขึ้นไปฮอดดอกกระเจียวบู้จ้ามื้อนี้ก็ได้ มันแดดโพดพี่น้อง
แดดฮ้อนโอ้ฮ้อนบ่ไหว
ขนาดอยู่ในโฮมเลยจ้ะมันได้ปีนเขาเนาะ ลาเนี่ยพี่น้อง งามคักงามเนี่ยบ่
นี่พี่น้องเสูงหมดยางคักเลย ว่าอะไรที่เขียวกำลังออก
เอานี่แหละไปบ่ได้น้ำเกาะ
นี่
พี่น้องเขาดึงมาหนึ่งหันเนาะจ้ะ นี่พอบาเขียดเพิ่นออกมา
หลายเติบแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย อย่างสวยเลยแซ่บเด้อจ้ะ พี่น้อง
สามดอกเลยพี่
โอ้งามๆเลยอ่อนๆ
ปุ่นดึงขึ้นในเงาเติบอยู่
ต้นนี้พี่น้อง เพียงข้อเอาหลุด ส่งกลิ่นหอมคักค่ะ ขอดพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้อง จูมขาวอ้วนๆ ครับ ดีให้
อีกลำหนึ่งพี่น้อง เป็นลายๆเท่านั้นบ่เห็น
มาบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้ะ
ไปไปอย่างไหนหมุนปลา
ดึงเอาก้อน
หมุนปลาเนาะ
ไม่เห็นอีลอกติ ตายเหยียบอีลอกข่อยแล้ว
ใส่
โอ้ยอยู่ขานั่นล่ะ
ใส่โอ้
เอิ้นมาเอาอีลอกพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นนะพี่น้องเกี้ยมันเหยียบ
ตายข่อยซื่อๆ
โอ้ ไม่เห็นอีดี มีอีกดอกนึงบ่
เอิ้นมาเอาปลากระดอกกระเดียยังจะไม่เหยียบทั้งกันเลย
เนี่ยพี่น้องกำลังฟงเนี่ย เขียวอยู่
เห็นบ่ พ่อบ่าวเขียดเต็มกำเลยพี่น้อง ไปครับพี่ มาแดดค่ะ กระดอกกระเดียแท้ ลองก้อนไหม
พี่น้อง พ้ออีกแล้ว โอ้ มีแต่ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย แกงแซ่บพี่น้องเอ้ย
แดดคักแดดเนี่ย ยังหายใจนำกับบ่ทันเลยจ้ะ ย่างไปเลยค่ะ ยาวๆ เลย จ้ะ แม่น
โอ้ อยู่กับง่าน้ำใช่ไหม
น้ำ
น้ำ น้ำ น้ำ น้ำออกก่อนพี่น้อง ว่าจังสิจับได้
นี่น้ำ ข้างล่างเขาว่าเขียดอยู่นะพี่น้อง โอ้ ดอกอ่อนไม่ได้เขียวหลัง เอาดอกก็เอาได้พี่น้อง กำลังขึ้นเลย
โอ้
เป็นดงเลยจ้ะ
ขึ้นอยู่ต้นตอไม้จังซี่นี่
หัวเรามีอยู่หั่นเนาะ
ขาดเลย
ตัวเหี่ยว อีก แม่นหรือบ่แม่นกันเด้อ
บ่แม่นครับ ดอก เห็นแต่ดอกมันนี่แหละ
นั่นล่ะอีกอันนึงอะ
บักไงเลย
อันนั้นก้อนนั่นน่ะ
ใส่
ขนาดติ่งอยู่เด้พี่น้องนั่น นั่นละ เออ นั่นละ
ใส่ โอ้โห บ่เห็นพี่น้องไงเนี่ย
นี่กำหยาเนาะ
โอ้ย ลำเห็นลำไงเสีย บ้าเนาะ ว่ะ
เดินมือพอเบาเขียดแล้วล่ะพี่น้อง
สองต้นด้วยนะ
เอาเลย
โอ้ย อ่อนอีหลีเลย
ดอกเนาะ สามแล้วจ้ะพี่น้อง สี่จ้ะ เอาละเนาะค่ะพี่น้อง ฮ้อนหลายไปต่อบ่ไหวแล้วล่ะจ้า แดดจังใดมาโพดโพแท้พี่น้อง พายุแดดละวะ บ่แม่นพายุฝนดอกนะ ฮ้อนคักอีหลี ฮ้อนจนปากฟ้าวจะย่างขึ้นโน่นซะละเนาะ โอ้ย
ไปบ่ได้อีกเลย ฮ้อนหลาย
ได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านเนาะจ้า นี่ล่ะจ้าผลงานของเฮา หลายๆ เนาะ หมานคักเนาะ ขนาดเฮาไปบ่ไกลก็ได้
ก็ทำเอาอยู่ดอนเดียวตัวน่ะ
ไปบ่ไกลก็ได้หลายอยู่จ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณเอฟซีทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจที่มีให้เฮาสองคนเนาะจ้า แล้วจะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ว่าเฮาสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอิหยังเนาะจ้า แต่ว่าช่วงนี้ก็สิแม่นอันนางลอกอีลอกนี่ล่ะ ออกแน่ ออกดีคักจ้ะพี่เนี่ย ฝนตกตั้งหัวปีเลยออกดีคัก ว่าสิพาพี่น้องขึ้นไปฮอดดอกกระเจียวก็ขึ้นไปบ่ฮอดเนาะจ้ะ เมื่อยหลาย ปีนบ่ไหวจ้ะ ปีนเขาบ่ไหว เฮาสองคนลากลับบ้านแล้วจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ